ดีค่ะเด็กๆกิจกรรมซีรีส์ของเราวันนี้นะคะ แบบฝึกหัดพัฒนาทักษะการเขียนภาษาอังกฤษคัดอังกฤษเล่มหนึ่งค่ะ เด็กๆพร้อมแล้วหยิบซีรีส์ขึ้นมาเลยค่ะ แล้วเปิดไปที่หน้าแรกค่ะ เด็กๆเปิดไปทีละหน้านะคะ เปิดไปเรื่อยๆค่ะเด็กๆ อันนี้เราทำแล้วนะคะ เปิดไปจนถึงหน้านี้ค่ะเด็กๆ หน้าเลข 30 มี 3 กับ 0 ค่ะ เด็กๆ เอานิ้วชี้แล้วพูดตามค่ะ อ่านตัวเลขและฝึกคัดตามรอยประ แล้วระบายสีภาพให้สวยงาม ต่อไปเด็กๆ เอานิ้วชี้ค่ะ 1 1 ให้เด็กๆ หยิบดินสอขึ้นมานะคะ แล้วลากตามจุดประเลยค่ะ O ต่อไปตัว N ค่ะ E เด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆวางดินสอและหยิบสีมาระบายให้สวยงามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ